MuenLee Channel สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม dude theft wars เรากลับมาแล้วนะครับสำหรับมาราธอนปี สองพันยี่สิบสาม เย้
เย้ วันนี้เรามาแข่งขันมาราธอนกันแต่ว่า
ไป ใช่ครับ เรามีผู้ติดตามพิเศษหลายคนนะ
อ่าเดี๋ยวไปติดตามดูเลยไป
ใช่ มาแล้วครับสำหรับที่นี่ที่เรานั้นไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนะ เรามาช้ามาก แต่เราก็ยังมานะครับผม เราไปที่แข่งขันกันเลยดีกว่าครับ ตอนที่เราแข่งขันมาราธอนครั้งแรก เราแข่งขันกันตรงนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้เราจะแข่งขันในที่ที่กว้างมากขึ้นนะครับ
อืม อ๋อไม่ใช่ที่เดิมนะครับ
ใช่นะครับ
ตรงไหนนี่ป้าก็ยังไม่รู้นะ
เดี๋ยวเราขับรถกันเลยไปดีกว่า ตรงนี้แหละครับ
ถนนตรงนี้เหรอ
ใช่ ตรงนี้กว้างมาก
งั้นเราต้องสร้างถนน
ใช่ เราต้อง
สร้างถนนขึ้นมาได้ไหม
บุกแหละ เรียบร้อย
แล้วสร้างเป็นตรงๆเลย
นี่ทางยาวมากครับ เราทางสิ้นสุด
อ่าไหนดูดิทางดีป่ะโอ้โหนี่งบสามร้อยล้านเอาไปกินหมดเลยเหรอเนี่ย
<laughs> ไงเราจะทำให้มาดูมันเล่นยากนะ
โอ้โหยังเบี้ยวเลย
ทักทางเนี่ยจะมีอุปสรรคหมดนะ ผมบอกให้แค่ทางแรกตายหมดครับ
โอเคต่อไปสุดทางต้องมีแบบของขวัญให้เขาหน่อยไหม
ใช่ เราเสกตังค์อย่างนี้
เออ เออนั่นแหละเอาตังค์มากองไว้น่าจะใช้เวลาสักสามปีนะครับถึงตังค์จะเต็ม
อู้
เอาไปกองไว้เยอะเลย
มันกิ้งได้อ่ะ
มันดูเหมือนไม่เหมือนถุงเงินเท่าไหร่นะครับ
ใช่นะครับถุงขยะมากกว่าเนอะทุกคน เราจะให้ของขวัญกับพวกเขานะผม แต่พวกเขาน่าจะได้อยากได้กิฟต์มากกว่านะผมคิดว่า โอ้เยอะมาก ภาคที่แล้วไม่มีของรางวัลนะฮะของรางวัลผมว่าเงินเยอะกว่านี้นะภาคที่แล้ว
ต่อไปเป็นอุปสรรคนะในด่าน
ใช่ ผมว่าเงินก็บุกสักชนหรือตายหรือเปล่า
มันจะต้องเสกรถใช่ป่ะ
ใช่
ห้าสี่ป่ะ
ห้าสี่โอ้รถถัง
ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
เออนั่นแหละให้มันสะดุดหัวลิหัวทิ่มไง
สี่เก้าก็อยู่ตรงนี้กับถุงเงินนะ
ได้รถคันนี้กลับบ้าน
อ่ามา
เฮ้ยรถอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย อ๋อ นี่คุยรถ <laughs> ไอ้รถสุดระบาดมันแวะเวียนมาแบบไม่หยุดไม่หย่อน
เฮ้ยก่อกวนจริงๆโอเค
หนึ่งยี่สิบสอง
เออ
เราควรจัดการแล้วนะ เราควรพาเขาไปที่อื่นแล้ว
ไม่มีปืนทำไมเนี่ย
ไปซื้อสิ มีเงินอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวโดนเหมือนกันมันคือระเบิด
อยู่ไหน
นี่ไง <laughs> โปรสุด
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
คูดีนะ
เกือบโดนกองของขวัญเราแล้วไอ้ดีดิด่านแรกจะเป็นพวก
อืม สเก็ตบอร์ดใครเดินอยู่สองมุมนี้หนูใครไม่เหลือ
ถอยเพื่อนถอย
นั่นไง
โอ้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 
พังแล้วแบบพัง
นี่มีไฟลุกด้วย <laughs> ก่อนที่พวกคุณจะมาถึงตรงนี้ เดี๋ยว เฮ้ย
เดินมาโดนปัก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 มอดูดีดาเกียเนี่ย ที่สี่แล้วนะ
โหไม่มีใครรอด
อ๋อบูดวิญญาณอยู่ คุณหนีอ่ะมันหนีป้า ไปไปเข้าไปจี
โอ้ยไม่เอาแล้ว เฮ้ย
เอาไอ้คันที่
เอ้ย
จากสี่ห้าคันเหลือสองคันโอเค โอเคจอดไปตรงนี้แหละครับ
เออขอบอกว่าแค่ด่านแรกอะก็ยากแล้วรู้ป่ะป้ามีกับดักพิเศษให้มัน
ฮะมีกระดักพิเศษที่ผมอยากเห็นน่ะ
นี่
โอเค
บอกไว้เลยว่าใครมาตรงนี้นะครับมองไม่เห็นแน่นอนว่ามันมีซ่อนอยู่ข้างบอกไว้ก่อนนะ
อืม
ตรงนี้มีซ่อนตรงนี้มีซ่อน อันนี้คือสัญญาณการออกตัวของเรานะครับ
โอเค
ตุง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 
วันนี้เราไปเลย มันกลัว
เฮ้ยมันวิ่งหนีวะ ดูนี่วิ่งดูนี่วิ่งรอด้วยรอด้วยเพื่อนรอด้วยอ๋อเป็นไรไหมเนี่ยเดี๋ยวรถชนเหรอโอ้โหคาราวานรถมาเต็ม
เอาเร็วเอาอุ้ย
เอาเอาโอ้
เอาแล้ว
โอเคงั้นเราตามหาผู้ที่กล้าท้าทายเราดีกว่า
โอเค
นะ อ่า
เดี๋ยวพวกที่ เราใช้เวลา
มีแต่พวกป๊อตนั่นเลยอ้าว
ตายเลย
มันตบกันเอง
เฮ้ย
มันตบกันเองเอา อะไรเนี่ยเพื่อน
เดี๋ยวจะมาตีกัน
อย่าตีกันไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาตีกัน
ไม่เอาเราต้องคอยหนีมันด้วยนะไม่งั้นมันตีกันนะ
ใช่
หาผู้สมัครที่เป็นเอเลี่ยนนี่ยากจริงๆนะครับ
เออ
เดี๋ยวดูดิมีกี่ตัวแล้วเอายัง
เอาอีกเอาเอาชาวรู้มาด้วยดิ
ชาวดูด้วยเหรอ เดี๋ยวหาเพื่อนให้นะไม่ต้องห่วงเอาสปุกกี้ดีกว่านะ skeleton
สเกลชันมันติดเป็นกระจุกแน่นอนผมบอกให้ดูแล
นั่นไงว่าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ซอมบี้
ไม่ไม่นะ ไม่ ไอ้ซอมบี้เอ็ง เอ็งต้องไม่อยู่
เฮ้ย
เอ็งต้องไม่อยู่ เอ็งอยู่ไหน
ดีเลย
มานี่เลย
ดีเลยมาดีเลย
มานี่มานี่อย่าอย่าทำร้ายเพื่อนอย่าทำร้ายเพื่อน
เฮ้ ย แกอยู่ไหน
ไปไหนวะ เอ็งไปไหน
มันเคยยื่นหนีเรา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ป๊าเดินดิมันจะได้
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
เอาสปุกกี้โดน
ใครโดนไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไอ้ป๊าป๊าเดินดิเดินทำไมไม่เดิน
เอ้ย เอ้ยโหมันอมตะ
เฮ้ยธรรมตะมันหลบได้
ถอยเพื่อนถอย
เอ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ซอมบี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้เสียเลือดเสียเนื้อกันไปเยอะเลย
อเย็ด
นี่นี่โอเคซอมบี้นี่รอดนะเอาล่ะทุกคน
ไอ้นั่น
มาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ผมบอกให้ที่เหลือคงโดนรถชนตายไปหมด
โดนรถชนตาย
โอเคแค่นี้พอจุก
สัมภาษณ์ทุกคนก่อน
มาทุกคนก่อนนะ
สวัสดีครับโอ้โหตบขาดังเปี้ย โอ๊ยเดี๋ยวสิโอ้โห ยัง
ฮะ
เอาล่ะทุกคนฟังกติกานะครับเอ่อทุกคนเนี่ยต้องวิ่งไปตามเส้นทาง ที่เรากำหนดไว้นะครับเป็นเส้นทางวิบากนะครับที่ทุกคนจะต้องผ่านไปให้ได้เห็นกองนั้นไหม โอเคนะอ่าเดี๋ยวเดินตามผมมานะผมจะให้สัญญาณแล้วทุกคนก็วิ่งตามมาได้นะใครตบตูดนักหนาเนี่ย
อืม โอเค
ไอ้นี่ เขา พูดอธิบายอยู่นี่ก็ตบตูดนะใครใครอีก โอ้ย
ห้ามันไม่ค่อยดี
พอจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยชุลมุนวุ่นวายจนแบบเราจับภาพไม่ทันเลยครับ
อืมเพราะตอนนั้นมีเยอะมากเอาสักถือว่าแปดแล้วกันแปดก็ได้
แปดกำลังดีนะ อ่ะตามมาตามมาทุกคนมีคนสมัครเพิ่มหนึ่งคน <laughs> มาแล้วอ๋อเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับผม
เออ
โอเคนี่คือเส้นทางของคุณนะครับเห็นไหมครับ
อืม
อ่านั่นแหละเส้นทางวิบากกรรมของคุณ
เออ
คุณจะรอดไปกี่คนนะครับของรางวัลที่พวกคุณจะได้ นะ คุณไม่ต้องตามผมมานะเดี๋ยวคุณตายนะ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูนะครับของรางวัลที่คุณได้นะครับนี่ครับโอ้โหเส้นทางวิบากมากครับผม นี่ของรางวัลกองไว้ตรงนี้ครับรีบกลับไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะตายกันหมดนะครับผม
เย้
โอเคผู้คนพร้อมนะครับผม
โอเค พร้อมแล้วนะ
เตรียมตัวระวัง
ระวังไป
ไป ไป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 แล้วครับเริ่มแล้วครับการแข่งขันของเรา
ดูด
แก๊งโอ้โห
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังโอ้โหไปแล้วครับผม
โห
ไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาเอาเอาโอ้โหเรียบร้อยครับ
ไปเร็ว
ฮะ
โอ้โหหมดไปเยอะเหมือนกันนะครับด่านแรกต่อไปนี่คือด่านสองไปจนถึงตรงนู้นนะพร้อมไหมไป
อืมเอ๊ะเอาไหมไป
ไป
พร้อม เอา
อาซีมันรอดครับเอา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  เอาเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหลือ
อุ้ยอุ้ย
ไม่
เฮ้ยเอ้ยเอา
เฮ้ย
ล่วงครับล่วงคนนั้นล่วงไหม
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยโหรอดมาได้เฮ้ยโหด่านเราง่ายไปป่ะเนี่ย มาแล้วครับ อ้าวปุ๊ โอ้โหเดี๋ยว
ยกกระโดดมาเดินผ่านมาได้
ไอ้สปุกกี้มันเป็นอมตะ
พวกนี้มันก็มันเป็นวัฏฏะ
มันได้ของขวัญกันไปหมดเลยแก๊งสปุกกี้
รวมถึงซอมบี้
รวมถึงซอมบี้เลย
โอ้โห
โอ้โห เอาเราไปดูนะครับเศษซากความบาดเจ็บนะครับโหด่านนี้กระจอกมากนะมีคนเจ็บเลยอ้าว ศพหายไปแล้วครับ มันตายแล้วมันเคลียร์เลย
สุ เออซอมบี้มา
เฮ้ยดูดิ เอา
ตายแล้ว
เอาสปุกกี้ เองก็ตายไปนี่นา นี่ไง
ต้องชนนานๆ
ต้องชนนานๆเหรอ
อันนี้ไงนี่ไง
ไอ้สปุกกี้ เดี๋ยวเองไม่มีคนรับรางวัล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเองจะมาตายตรงนี้ไม่ได้ โอเค
สามตัว
มาดิ มาดิ เดี๋ยวฉันจะให้รางวัลเองตรงนี้
อืม
มายืนตรงนี้ อ่าโห
อืม
พวกเอง นี่รางวัลของฉัน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ฉัน ฉันยิงแบบ สรรเสริญนาย ฉันจะยิงขึ้นฟ้าเข้าใจป่ะ
อืมใช่เอ้ยเอเลี่ยนมาอีกตัวหนึ่ง
โอ้ มา มา นายมาช้านะ ก็เพื่อนนายไม่เก่งอ่ะ อย่า อย่า อย่ามาฟ้อง ไม่เอา ไม่เอา เขาสปุกกี้เนี่ย ทุกคนน่ะรอดหมดแหละ เอา เอามาอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เอาโอเค งั้น งั้นมารับรางวัลพร้อมกันแล้วกันนะ มา มา ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า ฉันยิงขึ้นฟ้านะ ไม่ต้องห่วง โอ้โห
อุ้ย
โอ้ย โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
What happened?
เฮ้ย โอ้
เฮ้ย
ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเปล่า
เฮ้ย
เปล่า ฉันไม่ได้ยิงพวกนายนะ ฉันยิงขึ้นฟ้าเฉยๆ
เฮ้ย
ซุปเปอร์กี้เป็นผู้ชนะในแมตช์ครั้งนี้นะครับ
ใช่
โอเคนะครับ นายเอาไปเลยนะครับ กองเงินกองทองที่ฉันจะมอบให้นาย ดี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  เอาอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วย สำหรับวันนี้ขอเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรเพิ่มบอกได้นะครับใน
ย
dude theft wars นะครับ หรือว่าเป็นคลิปพวกจัดอันดับอะไรต่างๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง
โอเค
หาข้อมูลมาให้ดูนะ
หรือว่า A หรือว่า เอ อาร์ บี เอส ก็ได้นะครับเราจะมารีวิวเลย
ได้ครับผม